สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับนายชัยพาแซ่บครับผม
ครับผม มื้อนี้สิพาซื้อมาเฮ็ดแจ่วฮ้อนกันครับผม เฮ็ดแจ่วฮ่อนแซ่บๆครับผม เอาพริกเอาข่าเอาตะไคร้ มาคั่วครับผมเอามาคั่วไฟให้หอมๆ เอาใบมะกรูดใส่ทีหลังครับผมเพราะมันไหม้ไฟง่ายครับผม แล้วคั่วใส่กันครับผมให้หอมครับผมแล้วก็เอามาใส่เครื่องปั่นนะครับผม ใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปรุงรสพร้อมครับผมใส่น้ำครับผม ใส่ข้าวคั่วใส่ผงชูรสใส่ซอสหอยครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วย ใบโหระพาครับผมใส่แล้วก็ปั่นนะครับผมปั่นให้เป็นละเอียดเลยครับผม ปั่นเพื่อให้เราเฮ็ดเป็นน้ำซุปนะครับผม น้ำซุปของแจ่วฮ้อนครับผม พอปั่นได้ที่เราก็มาเทใส่ถ้วยหรือใส่กระทะอิหยังไว้ก็ได้ครับเอาใส่หม้อพักไว้ครับผมแล้วค่อยไปตัก ใส่หม้อดินทีหลังครับผม แล้วก็เอาหมูมาหั่นครับผมหั่นเป็นตอนน้อยๆพอดีกินครับผม อันนี้ก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับผมเฮ็ดน้ำจิ้มเอาน้ำซุปที่เราปั่นไว้ครับผมเอามาเทใส่ถ้วยครับผม ตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาเฮ็ดน้ำจิ้มครับผม เอาน้ำมะขามเปียกใส่ครับผม น้ำมะขามเปียกใส่แล้วก็ปรุงรสใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสครับผม ใส่เกลือจักหน่อยครับผม ปรุงตามใจชอบเลยครับผมผู้ใดมักเค็มมักหวานมักเปรี้ยวครับผมปรุงตามใจชอบเลย แล้วก็ซิมให้มันได้รสชาติที่เรามักครับผมแล้วก็ใส่พริกครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วยใส่ถ้วยแบ่งน้อยๆครับผมแล้วก็โรยด้วยใบบักหอมเปรย์ครับผม เป็นไงครับผมสีสันน้ำจิ้มเป็นตาแซ่บบ่ครับผม เราก็ตักน้ำซุปที่เราแบ่งไว้เอามาใส่หม้อครับผม ใส่หม้อดินครับผม แล้วก็เอาหมูที่เราหั่นไว้ใส่เลยครับผม ให้น้ำซุปเดือดๆแล้วก็ใส่พร้อมกินครับผม มาครับผมแจ่วฮ่อนแซ่บๆครับผมกับเครื่องดื่มเย็นๆนะผม
ครับผม จวดโซนสักหน่อย แจ่วฮ้อนครับผมแจ่วฮ้อนแซ่บๆ จิ้มแจ่ว หอม แจ่วฮ่อนแซ่บๆ
กินกับเครื่องดื่มเย็นๆวันเลิกงานครับผม แซ่บๆครับผมมาเด้อแจ๋วฮ่อนแซ่บๆนำกันครับผม ครับผมผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม มื้อหน้าเฮ็ดเมนูหยังรอชมเลยครับผม